สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานข่าวนะครับว่าพรรครีพับลิกันสามารถกลับมาครองเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐได้อีกครั้ง หลังการคว้าชัยชนะของไมค์กาเซีย ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตที่ ยี่สิบเจ็ด ของรัฐแคลิฟอร์เนีย เป็นการการันตีแล้วว่าพรรครีพับลิกันนั้นมีที่นั่งอย่างน้อย สองร้อยสิบแปด ที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐ ถึงเกณฑ์เสียงข้างมากขั้นต่ำจากทั้งหมดเนี่ย สี่ร้อยสามสิบห้า ที่นั่งในสภาเนี่ยครับ ขณะที่ทางด้านเควินแมคคาร์ธีซึ่งปัจจุบันนั้นดำรงตำแหน่งผู้นำเสียงข้างน้อยในสภาล่าง ก็เตรียมที่จะขึ้นดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรคนต่อไป แทนที่ทางด้านนางแนนซี่เพโลซีประธานสภาคนปัจจุบันซึ่งเธอนั้นก็ได้ยื่นใบลาออกแล้วนะครับจากการเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐ เนื่องจากว่าพรรคเดโมแครตนั้นเนี่ยแพ้การเลือกตั้งในครั้งนี้ แม้กระแสคลื่นสีแดงที่หมายถึงสีสัญลักษณ์ของพรรครีพับลิกันนั้นไม่สามารถที่จะกวาดที่นั่งได้มากอย่างที่คาดหมายกันเอาไว้ก่อนหน้านี้ แต่ว่าการที่พรรครีพับลิกันนั้นสามารถคว้าชัยชนะการเลือกตั้งกลางเทอมเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้นั้นเนี่ยครับก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยก็ทำให้พรรครีพับลิกันนั้นกลับมาครองเสียงข้างมากในสภาได้อีกครั้งหนึ่ง และสิ่งที่สำคัญนั้นก็คือว่า ทางด้านทำเนียบขาวก็มีการเผยแพร่แถลงการของประธานาธิบดีโจไบเดนแสดงความยินดีต่อการที่จะแมคคาร์ธีเตรียมขึ้นดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรคนใหม่ และก็คาดหวังว่าจะสามารถทำงานร่วมกับพรรครีพับลิกันในแบบครอบครัวในอนาคตข้างหน้า ในขณะที่พรรครีพับลิกันนั้นยังไม่มีท่าทีการ ตอบโต้จากแถลงการของผู้นำสหรัฐแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าการที่พรรครีพับลิกันนั้นครองเสียงข้างมากในสภาล่างจะเปิดโอกาสให้พรรครีพับลิกันนั้นจะตั้ง คณะทำงานเพื่อตรวจสอบฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองได้ง่ายขึ้น ซึ่งหนึ่งในนั้นน่าจะเป็นการตรวจสอบข้อตกลงทางธุรกิจในต่างประเทศของฮันเตอร์ไบเดนลูกชายของโจไบเดนผู้นำสหรัฐนะครับ และก็มีความเป็นไปได้สูงว่าพรรครีพับลิกันนั้นจะยุบคณะทำงานตรวจสอบเหตุการณ์ฝ่ายสนับสนุนอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ก่อจลาจลที่อาคารรัฐสภาเมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นก็ต้องรอติดตามแล้วกันว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยครับหลังจากที่มีการเปิดประชุมสภาครั้งแรกนั้นเนี่ยรีพับลิกันนั้นจะมีในเรื่องของอะไรเป็นพิเศษหรือไม่โดยเฉพาะที่หลายฝ่ายนั้นเนี่ยจับตามองก็คือการที่จะตั้งคณะทำงานตรวจสอบการดำเนินธุรกิจของฮันเตอร์ไบเดนลูกชายของผู้นำสหรัฐนะครับโจไบเดนว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยมันมีเรื่องที่ไม่ชอบมาพากลหรือไม่ โดยเฉพาะเรื่องของการดำเนินธุรกิจในประเทศยูเครนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หลายฝ่ายนั้นมองว่ารีพับลิกันนั้นอาจจะมีการยื่นให้ตรวจสอบทางด้านฮันเตอร์ไบเดนครับ